ทำหน้ากากเชื่อมออโต้ง่ายๆ แกะตัวล็อกออกมาก่อนเลยครับ แว่นตาเชื่อมออโต้ผมสั่งซื้อมาครับ แล้วก็แกะชิ้นส่วนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็นำไปใส่ตรงที่เราแกะตัวล็อกออกมาครับ ในกรณีที่ว่าหน้ากากเชื่อมรุ่นเก่าของใครนะครับ ไม่สามารถใส่เลนส์ออโต้ลงไปแบบนี้ได้นะครับ ผมก็มีอีกหนึ่งวิธีทำครับ เดี๋ยวรอดูวิธีทำให้เสร็จก่อนนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมด้วยกันครับ ตอนที่เรายังไม่ได้เชื่อมนะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ พอเราเชื่อมแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผมซื้อแว่นออโต้แบบนี้นะครับ ที่มาดัดแปลงทำนะครับ จริงๆแล้วก็จะมีขาให้นะครับ แต่ผมถอดขาออกนะครับ เพราะว่าผมสายตายาวครับผมต้องใส่แว่นเชื่อมนะครับ งั้นมันจะมองไม่เห็นครับ จะใส่แว่น2อันก็ลำบากครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ ดูครับ ดูข้อดีของมันครับ เห็นหรือเปล่าครับ มันใสครับ เวลาเราจะเจียเก็บงานเก็บอะไรครับ มันจะเห็นชัดครับ แล้วถ้าใครซื้อไปนะครับ แล้วก็จะมาใส่หน้ากากแบบนี้นะครับ ถ้ามันลงไม่ได้นะครับ ผมก็มีอีกหนึ่งวิธีทำครับ เดี๋ยวไปดูครับ ใครสนใจก็ทักมาในคอมเมนต์ได้นะครับ